Last but not least.
大家好，我是 ATLAS。
จะบอกว่านี่นะคะเป็นการไป เล่นต่างประเทศครั้งแรกของพวกเรา ATLAS เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากจะบอกว่าคืนนอนไม่หลับเลยใส่ชุดอะไรดีเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมไม่ค่อยตื่นเต้นเพราะปีหน้าก็มีคิวทั้งไปอังกฤษไปอเมริกาไปญี่ปุ่นก็มี standby
ใช่ใช่ไปเล่นคอนเสิร์ต
ก็เลยแบบ
ไม่แก้เหรอ
ไม่ทัน
พี่ภูมิทำไมวันนี้แต่งตัวสดใสจัง
มี ref มาจากเน็ตไอดอลจีน ถ้าจะเป็น feel นี้เราก็ต้องดูว่าแต่ละประเทศเราไปเราต้องเป็นยังไงปรับตัวเป็นยังไง เป็นเรื่องปกติของคนที่เขาทำการบ้าน
อยู่ไหน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับผมตื่นเต้นไหมทุกคนจะเป็นครั้งแรกที่เราไปต่างประเทศพร้อมกัน7คนครับ
เราดูกันครับ
你好吧，我叫潘。
เจอแน่สางตา
At last but not least.
ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้มาถึงที่สนามบินฉางชาแน่นอนนะเครื่อง
แน่นอนตื่นมาเรียนภาษาจีน
คืออย่างเช่นอยากเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
ฉีโฉเจียน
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 แล้วขอโทษอ่ะขอโทษอ่ะ
ตุ้ยผู้ฉี
เฮ้ย
ตุ้ยผู้ฉี
อะไรถ้าเป็นภาคอีสาน
ภาคอีสานตุ้ยผู้ฉีเด้อ ภาคอีสานแล้ว
ถ้าเป็น
ตุ้ยผู้ฉีเจ้า
ภาคเหนือภาคเหนือ
ตุ้ยผู้ฉีฮี่ สวัสดีครับเราเจอสาวจีนสองคนนะตรงนี้
你好。
ใช่ครับ
อ๋อไทยกัวไง
แล้วคนจีนอ่ะ
中国
中国เลย
中国人
จบ
พี่เจษโรงแรมนี้มันยังไงนะพี่
เป็น top เป็นโรงแรม top top ก็มันก็เหมาะกับวง top top
Good morning China ช้างชา ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องอาหารนะฮะหนุ่ม breakfast ของเราจะพลาดไม่ได้กับการที่เรามากินข้าว ตอนเช้าเราต้องมากินเบเกอรี่นะครับ อาจารย์ ถ้าไม่ลดความอ้วนอยู่ต้องกินเยอะแน่ๆเลย โอ้มีซาลาเปาด้วยนะครับมีซาลาเปาน่ากินมาก กินข้าวกันนะ โย่
ฮัลโหล พร้อมมากสดชื่นมากแม้จะนอนน้อยแค่ไหนเราก็พร้อม
และนี่นะครับ ก็คือสวนลุมพินี
ว่าครับเราถึงแล้วนะครับ เราอยู่กันที่งาน Thai HI Music Festival นะครับ ตอนนี้เวลา 8 โมงเช้าตรงเวลาเป๊ะๆเลย
ตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมสุด
งั้นเราไปลุยเวทีกันเลยดีกว่า
ไปเลย
Let's go สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะว้าว ดูดิมีนี้ด้วย
เอ๊ะ นี่คือนัดกันมาหรือเปล่า
นัดกันมาตั้งแต่วันแรกที่หยิบเสื้อตัวนี้มาเลย
เราคุยกันว่าเราจะเป็นพ่อหนุ่ม Y2K ที่ต้องมาแต่งตัวที่จีน
ด้วยกัน เราก็เลยเลือกเสื้อตัวนี้มาถ่ายด้วยกัน
ผมกับพี่เจษจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศเวที ไป เราสามคนไป พาไปดูบรรยากาศเวทีหน่อย นี่เรามาซาเรามีอะไรบอก รองเท้าจับมือกันรักกัน เห็นไหม น่ารักกันดี
อะไรผิดอ่ะ ร้อนตัวดี
Welcome your way.
ATLAS but not least.
ถามความรู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกง่วงมากเดี๋ยวกินเสร็จแล้วกลับไปนอนแต่ว่า
นี่มาทำอะไร
เรื่องกินเรื่องใหญ่
เรื่องกินเรื่องใหญ่
เขาบอกว่านี่คือ original ที่ original จริงดูรู้เลยว่าเป็นแบบ popular ของเมืองเนี่ยเพราะว่าเดินเข้ามาคนจีนเดินออกแบบเยอะมากก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติอาหารเป็นไง
这个是长沙口味虾，
มันคืออะไร
ไม่รู้กินไม่เข้าด้วย
มันคือเหมือนกุ้งป่ะ
เหมือนกุ้ง
อันนั้นคืออะไรเลย
ไม่
อันนี้ฮะ เป็ดครับ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่แต่ดูทรงน่าจะเป็นเหมือนปลาเหมือนแบบอาหารทะเล
มัน
คือปลาสามรสใช่ไหม
อ๋ออันนี้คือปลา
เหมือนว่าผัดเปรี้ยวหวานนะ
อ้าม
เฮ้ยอันนี้กะเพราเลยพี่
ครับ
อร่อย
เกี๊ยวลุงกุ้ง
อันนี้มันเป็น feel เหมือนถ้ามองจากภาพมันเหมือนพวกแบบหมูในไข่พะโล้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนข้างล่างอะฮะข้างล่างนี้มีเทียนอยู่ข้างล่างเหมือนแบบให้มันอุ่นตลอดเวลาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่า รสชาติจะเป็นเหมือนไข่พะโล้อย่างที่เราคิดไหม
ที่นี่คนล้างจาน
ไม่ได้หวานเหมือนไข่พะโล้แต่ว่า
คลีนไปก่อน
มีความจืดๆแต่ว่ามันนุ่มกว่าครับผม
เดินตกไปจื๊บมีมันไป
ได้กุ้งแล้ว
จื๊บ
หมูแดงเรามันเด็ดมาก
อร่อยปะอันนี้เป็นช่วง free time ครับบางคนก็จะกลับโรงแรมบางคนก็จะไปเดินถ่ายรูปบางคนจะไปเดินกินต่อ
ใช่ใช่ๆอ่ะงั้นเดี๋ยวแยกย้าย
แบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่
เวลาเดินอะลองตกหลุมนะเว้ยทำไม
ตกหลุมพ่อ
ตกหลุมรักพี่ดิวเนี่ย
จูนี่จูจูพาทัวร์นี่คือสาร
แต่เหมือนเห็นแต่ไม่เห็นพระจันทร์ที่หน้าผากแต่เห็นพระจันทร์ที่เขาถืออยู่
บอลจิ้นนะใช่
ใช่หรือไม่ใช่ฝากคอมเมนต์ลงมาเยอะ
ใช่ครับ คือตอนนี้เราอยู่กันที่ เขาบอกว่าเป็นเหมือนอารมณ์กับว่าถนนคนเดินของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยใช่เอาตรงวัยรุ่นเยอะมาก
ใช่
โอ้โห
จีนใช้ได้ วันนี้เราจะมาทดสอบความเป็นจีนของเราพี่พี่มีเชื้อสายจีนหรือเปล่า
มี
ผมก็มีเชื้อสายจีน
มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเนาะ
อ่ะเริ่มนี่ฮาว
สวัสดี
นี่ฮาว
帅哥这边喝一点什么呢？带奶油还是不带奶油的？
对不起，我听不懂。
啊？
我们泰国人。
哦，是带奶油，喝带奶油的还是不要奶油的？
What?
Oh, thank you. Which one do you recommend?
I recommend this one. This one.
Okay.
Okay.
It's the how do you say it's the top one.
Oh,
top one.
谢谢姐姐，真厉害。
上面的坚果跟奶油吃到1/3跟茶到搅拌均匀是最好的。对对对对。
ฟังรู้เรื่องเฮ้ยจุ่มหอมไม่ได้วิปครีมโคตรอร่อยเลยพี่
นี่อร่อยป่ะนี่อร่อยนะมันมีความเป็นแบบมีความเป็นชานม
ไอ้เม็ดทั้งบนนี้อร่อยเลยพี่
ฮัลโหล One Day with Poom and Night
อีกแล้ว
มันมีตัวละครเพิ่มขึ้นมา2ตัว
เพราะว่าเจอหน้าโรงแรมเมื่อกี้เลย
ปึ๊บแพน
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาปั๊บนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินหาที่ถ่ายรูปก่อนนะครับ แล้วก็
รอกินอาหารค่ำ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะให้จูพาไปดูเสื้อผ้า street
อะไรครับ
แอดเสียเงินไปแล้ว
แทนที่ซื้อนาฬิกามาจะได้รู้ไงว่าแทต้องตรงเวลามากขึ้น
เฮ้ยผมทนตรงเวลาแล้ว
ชาที่อยากกินมานานเยอะมากชิมกันดีกว่าอร่อยมากเป็นชานมที่ไม่ข้นอ่ะทุกคนว่าเหมือนแบบมีความสดชื่นมีความแบบใสๆแต่ว่ายังมีกลิ่นหอมของนมอยู่อ่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกคนเหนื่อยกันแล้วผมจะมาตะลุยต่อเพราะว่าผมเพิ่งจะเครื่องติด
มิออนนะครับอาจจะไม่ได้เจอผมทั้งวันเพราะว่าผมเดินหนีกล้องฮะแต่ว่าตอนนี้ผมถือกล้องแล้ว ก็จะส่งต่อให้พี่นายนะฮะ
ทีนี้ผมจะทำ mission คนเดียวครับผมก็คือเดินรอบจีนให้เสร็จภายใน1 ชั่วโมงแพทห้ามพี่หน่อยก็ได้นี่เดินมาให้ห้ามแล้วเนี่ย
ผมขอโทษแทนพี่ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Erwin นะครับ ในยามค่ำคืนของชางชานะครับผม
ไม่ได้มีแค่นั้น
ทำไม
นี่น้องสาวที่อยู่ด้วย
สวัสดีจ้า
เรากำลังจะเดินกลับโรงแรมซึ่งตอนนี้ที่จีนเป็นเวลาทุ่มนิดๆใช่ที่ไทยก็ประมาณ6
กว่าเกือบ2 ทุ่มละ
โมงอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ6:50เพราะว่ามือถือเครื่องนี้พี่ยังเป็นเวลาไทยอยู่ใช่
ไม่รู้ว่าจำทางกลับได้ไหมตอนนี้
อ้าวถามจริง
ใช่ อาจจะเดินไปเรื่อยๆถึงโรงแรมสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วแวะสปากันหน่อย
อ๋อแล้วพี่กรณ์จะรอเราปะ
พี่กรณ์ก็รอกินข้าวกับเราอยู่ เราถึงเร็วมาก ถือว่าเก่งจำทางได้ เมื่อวานตอนมาซื้อหมัดก็เดินไกลอยู่ ถึงอย่างสวัสดิภาพ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ตื่นมาให้เรียบร้อย เราจะไปแต่งหน้าเพื่อไปงานกัน
เรียกได้ว่าตื่นเต้นจนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวเชียว
นอนไม่หลับไม่ตื่นกันเลย ไป
ตอนนี้ก็กำลังรอทุกคนแต่งหน้าทำผมให้เสร็จอยู่นะครับ ทำไมไม่คุยกับพี่แล้วอ่ะกันเลยหรือเปล่า
ไอ้เคย
พี่คิม
อะไรพี่
ตอนที่น้องชุดนี้
แม่นี่คือชุดที่ดีที่สุดของการเป็นชุดนอนได้แล้วรู้สึกว่าแบบ
อันนี้คือซื้อเอง ดูแม่
แม่ซื้อพี่แม่ซื้อตั้งแต่กี่ขวบเราไม่รู้ดูความยาวดิเตอร์หมดแล้ว
เฮ้ย ทำยังไงอ่ะ
ตัวใหญ่เลยมายากล
แพท
รอเลย
ไปเจะดูแม่กลก่อนน้องก็โชว์
อันนี้คิวแรกนะ
เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลย
สงสัยไม่ได้เรียนของไมเคิลเฟล
ไปก็เฟลนะว่ายน้ำแล้วนะ พร้อมแล้วครับ เอาไม่ได้เมซี่เหรอ
วันนี้วันโชว์ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับไม่รู้ว่าเราจะสื่อสารเขารู้เรื่องไหมเขาจะเข้าใจที่แบบภาษาจีนที่เราพูดหรือเปล่าผมคาดฝันให้เขา สนุกไปกับเรา เพราะผมรู้สึกว่าเขาก็น่าจะเป็นแบบรู้จักเราผ่านๆหรือแทบจะไม่รู้จักเราเลย แล้วถ้าเราทำให้เขามีความสุขกับเราได้ ผมว่ามัน success ในก้าวนี้ของวงมากขึ้นนะ
วันนี้พูดเลยว่าเป็นเช้าที่สดใส เป็น good day และเราก็รู้ว่าวันนี้ตอนโชว์มันจะดีมากๆ โชว์ต่างประเทศครั้งแรก โชว์ให้คนที่ไม่ใช่คนไทยได้เห็นว่า เฮ้ย นี่ ATLAS นี่คือ T-POP มันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น แล้วผมก็เชื่อว่า ATLAS จะทำมันออกมาได้ดี
ส่วนหนึ่งก็กลัว อีกส่วนหนึ่งก็ดีใจครับผม ได้ใช้ภาษาที่เคยเรียนมาสักรอบ อย่างน้อยก็ไม่เสียดายที่เคยเรียนตอนเด็กไปเนาะจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับช่างชา你们这么可爱啊แปลว่าช่างชาทุกคนที่นี่น่ารักมากๆเลยอะไรอย่างงี้
ผมกล่าวว่าผมจะแนะนำตัว My name is Erwin นะ come from Thailand แล้วก็ผมอยากจะพูดประโยคนึงกับทุกคนว่า我就喜欢这样的你แปลว่าแบบชอบที่คุณเป็นคนแบบนี้แหละ ชอบที่ทุกคนแบบที่ฉางชาเป็นทุกคนแบบนี้อะไรอย่างนี้ เรื่องโชว์ไม่กังวลเรื่องเพลงไม่กังวลไม่กังวลอะไรเลยแค่แบบอยากให้บรรยากาศโดยรวมที่เกิดขึ้นระหว่างตอนเรา perform มันมีแต่ความสุขเท่านั้นอะไรอย่างนี้แค่นั้นเลย
ไม่รู้เขารู้จักเพลงเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขารู้จักเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าเขาจะตอบรับกับ energy ที่เราส่งไปยังไง เราอยากส่งความ positive ให้กับทุกคนฮะ ฝากด้วยนะครับ พวกผมเป็น Bฺoy band ATLAS ที่มาจากไทยครับ จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับผม谢谢中国人我喜欢中国人我喜欢长沙 Thank you.
เราเคยคุยกันว่าเราอยากมาต่างประเทศนานแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เป็น festival ด้วยที่ไม่ใช่มีแค่วงเราวงเดียวก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหดีใจมากที่แบบได้มีโอกาสได้มาแบบที่ดีๆแบบนี้ แล้วก็คิดว่าเหมือนเป็นการจุดเริ่มต้นแรกแล้วทำให้เรารู้สึกเชื่อว่าเฮ้ยประเทศอื่นๆก็แสดงว่ามีสิทธิ์อีกไม่นานหรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม
มันเป็นงานแรกเนาะที่ได้มาเล่นต่างประเทศอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนได้รู้จักว่าเราเป็นใครแหละหนึ่งอย่างที่สองก็คืออยากให้คนดูแค่ enjoy ครับกับโชว์เพราะว่ามั่นใจในตัวทุกคนอยู่แล้ว วันนี้พร้อมครับ เต็มที่
Jimmy.
欢迎他们带给我们最后一首歌曲哈，来，掌声欢迎他们。
Thank you，谢谢。
再一次用热情的掌声，谢谢我们大眼男团 ATLAS。
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดไปเลยชาวจีน
สุดมาก เหนื่อยแต่สนุกสุดๆไปเลย ตอนนี้หน้าฉ่ำอะ
แดงมาก
ทุกคนเสร็จแล้วครับ เอาจริงเวลาผ่านไปไวมากแล้วก็รู้สึกดีใจนะเราเห็นว่าแบบเขาเป็นคนจีนเยอะมากแล้วก็
ใช่
เขาแบบเหมือนพยายามร้องเพลงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เกณฑ์รู้แบบฟังทำนองแล้วก็โยกตามอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาพยายามแบบจอย
แล้วเราแบบเรื่องของเรื่องคือตอนขอบคุณเราพยายามแบบให้เขารู้ว่าเราแบบขอบคุณจริงๆนะที่แบบที่มาดูเราอะไรเงี้ยบอกเพื่อนๆไปแล้วครับว่า อยากมาอีกครับ
ครับผมพวกเราจะกลับมาอีกครั้งครับผมเราจะเจอกันครับ
ครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้มาประเทศจีน
ก็อยากจะขอบคุณนะครับผมงาน Thai High Music Festival
เป็นไงครับทุกคน
สนุกมาก
ยอด
จังเลย
เจ็ด
เพียวเลี่ยงนะเพียวเลี่ยงเพียวเลี่ยงบ๊ายบาย
ถือว่าสุดจริงๆ ทุกอย่าง performance เต้นร้องคือใส่สุด สุด
ร้อน พูดได้อยู่แต่สนุกมากครับผม
จะบอกว่าเราร้อนขนาดไหนเขาร้อนกว่าเราอีกนะ
ใช่ใช่เขาอยู่ตั้งนานแล้วเขาอยู่มาก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ข้างหน้ากรี๊ดถือป้ายถือร่มถือว่า
สิ่งที่เซอร์ไพรส์อะพี่เจษคือเขามีป้ายเขียนว่า ATLAS ด้วยนะเว้ย
ใช่เต็มไปหมดเลย
ATLAS
พี่น้อยตั้งใจให้วิ่งด้วย
อะไรอย่างนี้เลยครับทั้งโชว์
วิ่ง
บ๊ายบายเจอกันที่โรงแรมครับมาดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อ
At last but not least
ยังไม่หายเหนื่อยเลย เหนื่อยมาก แต่สนุกมาก มีคนถือป้ายเลยจะบอกเลยว่าเรามีคนถือป้ายเขียนว่า ATLAS แล้วก็วิง บอกให้ผมวิงเห็นไหมผมบอกแล้วเขาให้วิงได้
อ่ะไหนวิ่ง
ผมรู้สึกว่าเขาแบบส่ง energy กับเรามาให้ได้ดีมาก ก็ต้องขอขอบคุณชาวจีนแล้วก็ทุกคนที่ไปรับชมพวกเรา ATLAS ในวันนี้นะครับผม
ในวันนี้หน่อย
今天谢谢再见谢谢
ไม่คิดว่าแฟนคลับจีนจะน่ารักขนาดนี้ครับผม สุดท้ายก็ต้องขอบคุณ Thai High Music Festival นะครับที่ชวน ATLAS กับ 4EVE มา perform งานวันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนมากๆครับ พวกเราก็พร้อมที่จะกลับมาใหม่เรื่อยๆครับ ก็เป็นความทรงจำที่จะจำไปตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันข้างหน้าครับผม
โห touch ใจมากๆ สนุกมากครับทุกคน happy แล้วก็มีความสุขเพราะว่าได้ทำงานที่เรารักแล้ว แล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยครับ ขอบคุณที่มาอยู่วันสำคัญสำคัญอีกวันหนึ่งของ ATLAS ครับ
ผมประทับใจคนดูครับที่แบบเขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเขาแทบไม่รู้จักพวกเราเลยด้วยซ้ำอะแต่เขาก็พยายามที่จะแบบฟังเพลงพยายามที่จะโยกตามพยายามที่จะเข้าใจว่าแบบให้กำลังใจพวกเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ขอบคุณมากๆครับตัวน้องๆเองก็เราเหมือนเล่นอยู่ในประเทศเราเองด้วยซ้ำทุกอย่างก็ดูแบบ flow ไปได้ทุกคนมีความรับผิดชอบของตัวเองก็ขอบคุณมากๆที่ยัง keep ตรงนั้นกันไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ปกติเวลาเราเล่นเรามีคนที่เขาร้องเพลงหรือว่าเข้าใจการสื่อสารของเราอย่างเงี้ยและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่อาจจะไม่เข้าใจเวลาเราพูดบางอย่างบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงกรี๊ดของพวกเขาคือทำให้พวกเราชื่นใจแล้วก็ทำเป็นกำลังใจให้พวกเราเวลาที่เรา perform เขาก็ support เราดีมากๆใช่ ATLAS เก่งมาก
ภูมิใจในตัวทุกคนครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งเล็กๆที่ประสบความสำเร็จอยากจะขอบคุณโอกาสดีๆที่ได้เข้ามาแล้วได้ทำให้ฝันเล็กๆของวง ATLAS มันเป็นจริงขึ้นได้อีกสักหนึ่ง step อย่างเงี้ยก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ATLAS การละครณประเทศจีนตอนที่1เล่นคอนเสิร์ตจบด้วยกันแล้วอะเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
ถ้าเธออยากกลับเธอก็กลับไปคนเดียวดิ หรือว่ากลับเองไม่เป็น โอ้ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเหรอเนี่ย
<laughs> เปิดพาสปอร์ตดีกว่าว่าใครบินบ่อยกว่ากัน Speak English เป็นหรือเปล่า
เดี๋ยวพูดมาดิ Hi Hello
พี่ก็รู้ดีนี่ว่าที่นี่พี่ไม่ได้เป็นแบบ famous ขนาดนั้น
หลังรู้ได้ไงว่าตัวเอง famous อะ
ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเอง famous แต่แค่รู้สึกว่าแบบว่า
แกไม่เห็นหรือไงว่ามันมีเขาเสียงกรี๊ดเยอะ
จริงเพราะอะไรรู้ปะ ลืมรู้สึกเป็นเก่งไง
ผมคิดถึงแม่กลับไปหาแม่ดีกว่า
คิดถึงแม่ไม่ได้อะ
ทำไมแม่อยู่ดิ
ใช่แล้วแม่ก็กลับอีก2 วัน กลับไปก็ไม่เจอแม่
คิดถึงบ้านจังเว้ย
เราก็พอแล้วนะว่าเราถึงไทยแล้วนะครับแล้วก็เหนื่อยมากๆแล้วนะครับเราก็จะปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผมสุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเดี๋ยวตัดแปะ
แล้ว
พี่เจ
เจไปไหน
พี่เจบิณฑบาต
เข้าห้องน้ำไม่มาสักที
ครับหนึ่งสองสามพี่เจอยู่ไหนพี่เจอยู่ไหน
เข้าห้องน้ำไม่มาสักทีไม่ไหว
เอาเป็นว่าคลิปนี้สนุกมากจบ
บายครับ
At last but not least.